สวัสดีตอนเย็นนะคะ พบกับช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรนะคะ วันนี้เราพาทุกคน มาดูบวบกันนะจ๊ะ มากับลูกชายของเรานะคะ ไหนแม่ดูหน่อยสิ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับพี่ๆทุกคน <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนบวบเล็กๆของเรานะคะ ที่ทุกคนได้ดูคลิปวิธีการทำข้างบวบของเรานะคะ วันนี้เราจะพามาดูบวบ เกิดแล้วนะคะทุกคน พี่โน่ไป พี่โน่ขยับออกสิ ก็มาด้วยนะคะนี่ มาทั้งสอง อ้าวเหยียบแล้ว นี่นะคะบวบของเรา เกิดแล้วจ้า นี่นะคะ อันนี้ไก่ตอดนะทุกคนนี่ โอ้ไม่เห็นเลยทุกคนดูลูกชายของเรานะคะอย่าเคลียร์ล่วง อย่าไปเคลียร์เนี้ย โอ้ทุกคนดู อันนี้ต้องใส่ยาด้วยนะคะนี่ยาโพลีดาน ที่มันเป็นเม็ดสีม่วงนะคะไว้ฆ่าปลวกทุกคนดูปลวกเยอะมาก อืม โอ้ยเธอขยับออกฉันจะถ่ายดูสิ ปลวกนะคะ โอ้ยหักแล้วนี่ โอ้ยปลวกมันเยอะมากทุกคนมันมากินไม้ไผ่นะคะนี่ไม้ไผ่อันนี้เราเสียบ เสียบไว้นะคะกันหลงกันลืม นะคะว่าเราปลูกตรงไหนนะคะอันนี้เริ่มงอกแล้วก็เริ่มแตกใบเป็นใบหยักๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราใส่หลุมละสามเมตรสี่เมตรนะคะแล้วแต่ ใส่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เกิด หนึ่งต้น นี่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะ เริ่มแตกใบแบบนี้เยอะอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นต้นยาวขึ้นแล้วก็จะเป็นเครือนะคะยาวเดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่มาปักหลักตรงนี้เพิ่มนะคะเนี่ยช่องว่างๆตรงนี้ค่ะก็จะเอาตัดไม้ไผ่มาเสียบเสียบกันนะคะเพื่อที่ให้บอกเขาสามารถพันขึ้นไปข้างบนนู้นได้นะคะนี่ นี่นะคะ พันขึ้นไปข้างบนนะคะ จะได้เวลาออกลูกจะได้ออกลูกสวยๆนะคะหย่อนลงมานี่นะคะจะได้เป็นภาพที่สวยงามทำไมกล้องเรามืดอีกแล้ว นะคะ เกิดเยอะนะคะ ไก่เขี่ยก็มีนะคะทุกคนเนี่ย ไก่มันมาเขี่ยหาอาหารนะคะนี่ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะเวลาเขาขึ้นเป็นลูกเยอะมาก นี่นะคะ เกิดทุกหลุมนะคะ บางหลุมก็เกิดหมดทุกต้นนะคะบางหลุมก็เกิด หนึ่งต้นสองต้นนะคะ นี่นะคะ สวนผักเล็กๆของเรานะคะ อันนี้ก็จะทำเพิ่มนะคะ ปักหลักเพิ่มแล้วก็ตัดไม้ไผ่มาทำข้างแบบนี้นะคะ ให้เขาทีๆกันไว้นะคะ เวลาขึ้นมามันก็จะพันเต็มขึ้นตรงนี้เลยนะคะนี่ ข้างบนข้างบนนะคะ เวลาเขาเป็นลูกออกมาเขาก็จะหย่อนหย่อนลงมาตามนี้นะคะ เวลาถ่ายรูปหรือว่าเก็บบวบมันก็จะสวยงามนะคะ บวบของเราก็จะตรงนะคะ อันนี้ก็เป็นใบต้นตำลึงก็มีนะคะนี่ข้างๆ ตำลึงมีมีก็ดีนะคะ ทำแกงจืดตำลึง ต้มจืด เออไม่ใช่แกง เออใช่ค่ะ แกงจืดนี่ อร่อยใส่เยอะๆนะคะ ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ